น้ำบาดาลเกิดขึ้นในชั้นหินที่อิ่มตัวด้วยน้ำ คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของชั้นหินที่จะเก็บน้ำไว้จนอิ่มตัว จึงได้เกิดช่องว่างที่เกิดขึ้นในหิน ช่องว่างในหินนั้นมีอยู่หลายประเภท เช่น ช่องว่างระหว่างเม็ดตะกอนที่สะสมกันมา อย่างเช่น กรณีของกรวดทราย หรือช่องว่างอันเป็นรอยต่อระหว่างชั้นหินต่างๆ ช่องว่างที่เกิดจากรอยแตกของรอยหิน ช่องว่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรืออาจจะเกิดจากหินบางชนิด เช่นหินภูเขาไฟ หรือช่องว่างที่เป็นประเภทโพรงหินปูน หินที่เก็บน้ำได้ดีและมีปริมาณมากจะต้องมีจำนวนของช่องว่างที่มาก ช่องว่างแต่ละช่องก็จะมีขนาดใหญ่และติดต่อกัน เพื่อให้น้ำบาดาลนั้นสามารถที่จะไหลถ่ายเทได้ ประเภทของชั้นหินที่มีการอุ้มน้ำ ซึ่งมีการแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือชั้นหินอุ้มน้ำไร้แรงดัน หมายถึงชั้นหินอุ้มน้ำที่อิสระไม่ได้ขึ้นต่ออยู่ภายใต้ความดัน และมีระดับของน้ำบาดาลที่อยู่ทางด้านตอนบนของส่วนที่อิ่มตัวด้วยน้ำ ระดับน้ำบาดาลจะมีความลาดชันที่ไม่แน่นอน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับ ปริมาณของน้ำที่ถูกเก็บจากการอิ่มตัวของการไหลของน้ำบาดาล ซึ่งจะไหลไปตามความลาดชันหรือความเอียงเทของระดับน้ำบาดาล โดยทั่วไปจะมีความสัมพันธ์กับสภาพภูมิประเทศ คือจะไหลไปตามความดันและแรงดึงดูดของโลกในพื้นที่ที่ต่ำกว่า ประเภทที่สามก็คือชั้นหินอุ้มน้ำปลอม ซึ่งหมายถึงชั้นดินเหนียวหรือชั้นดินดาน ที่วางตัวโค้งงอเป็นแอ่งกักเก็บน้ำตอนใดตอนหนึ่งในส่วนที่สัมผัสกับอากาศเหนือส่วนที่อิ่มตัว บางส่วนก็จะถูกกักเก็บอยู่ภายในแอ่งเหมือนน้ำบาดาลทั่วไป เมื่อสูบมากๆนานๆเข้าน้ำก็จะหมด